สวัสดีครับ พบกับผมช่องเกษตรไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการซื้อสลากของรัฐบาลนะครับ เป็นสลากดิจิตอลนะครับ ว่ามีวิธีการทำแบบไหนนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปซื้อสลากเราต้องเติมเงินเข้า G Wallet ของแอปกระเป๋าตังก่อนนะครับทำยังไงไปดูกันครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่คำว่าเติมเงินนะครับที่มีลูกศรชี้ไว้เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ของผมจะเป็นของกสิกรไทยนะครับ ก็กดเข้าไปเลย ก็เลือกเป็นแอป K Plus นะครับแล้วเราก็กดคัดลอก ID ของ G Wallet ไว้นะครับ แล้วก็ดูวิธีเติมเงิน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ไว้นะครับจากนั้นเราก็ไปที่แอป K Plus ของเราครับ แล้วก็กดคำว่าเติมเงิน กดเข้าไปเลย ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค้นหาด้วยชื่อ ก็คือขั้นตอนที่ 3 นี้นะครับ ชื่อพร้อมเพย์ e-wallet ก็พิมพ์ไปเลยครับก็ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วเราก็เอา ID ที่เราคัดลอกไว้นะครับ กดวางลงไปเลย แล้วก็ใส่จำนวนเงินครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า G Wallet ครับ ก็มีเท่านี้ต่อไปเราไปดูวิธีการซื้อสลากดิจิตอลของรัฐบาลนะครับ ราคา 80 บาท แล้วก็กดเข้าไปที่แอปกระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับ ก็ย้อนกลับไปหน้าแรกครับ แล้วก็เลือกตรงแถบเมนูที่มีให้เลือกเยอะๆตรงนี้ครับที่ชี้ไว้ครับ กดเลือกหาคำว่าสลากดิจิตอลนะครับ ซื้อสลากดิจิตอลนะก็อันนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย ขึ้นมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์เลขท้ายได้เลยนะครับ 2 ตัว 3 ตัวพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ก็มั่วๆไปแล้วกัน ผมเอาเป็นเลข 38 ดีกว่า ชอบ ก็พิมพ์เข้าไปเลย กดค้นหา ก็จะขึ้นมาให้เลือกเยอะครับ ก็เลื่อนเลื่อนดูครับ ชอบเลขไหนก็กดเลือกได้เลยนะ ผมเลื่อนดูแล้วเลขไม่ค่อยสวย ผมก็ทำให้ดู ผมก็ขอเลือกเลขแรกไปเลยแล้วกัน กดเลือกเลย ก็จะมีเอาออกกับตรวจสอบสลากนะครับ เราก็ไปเลือกที่ตรวจสอบสลากครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็จะมีเอาออกกับเพิ่มสลาก แล้วก็ชำระเงินนะครับ กรุณาชำระเงินภายใน 14 นาที ก็กดชำระเงินเลยครับ กดเข้าไป ตรวจสอบครับ ถูกต้องไหม จำนวนสลาก 1 ใบ ยอดชำระ 80 บาทนะ ก็ใส่พินชำระไปเลยนะครับ ใส่พินของกระเป๋าตังค์นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีใบเสร็จให้บันทึกแบบนี้ครับ ก็กดดูสลากของฉันได้นะครับ เดี๋ยวกดเข้ากันไปดูเลย ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับซื้อสลากดิจิตอลของรัฐบาลก็มีเท่านี้ครับ ง่ายๆ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วไปซื้อก็ขอให้โชคดีถูกกันทุกคนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ